โอ้ยรถผู้ใดเนาะบางเงินแต่เช้าแต่เนาะ
นี่ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์
ปริญญาทินขามครับแม็กกี้
โอ้ย อาจารย์มันมาส่งอาจารย์แม็กกี้ตัวนี้อาจารย์มาส่งอาจารย์แม็กกี้
ครับ
โอ้ยมามาเรียนเชิญเรียนเชิญครับผม
มาทายไก่แท้
โอ้ย กะว่าห้องน้ำมันอยู่ไกลนี่ละ
โอ้ปวดพวกคนละทาย
โอ้ละได้สิ
ทายคลิปหาขอ
โอ้ โอ้ยยินดีต้อนรับสู่บ้านน้อยอาจารย์หลอย
เป็นจังไดอยู่กับไผล่ะนี่
เป็น อยู่ผู้เดียวขึ้นตึงเงื่อนหรือนั่งข้างล่าง ตั้งข้างล่างเนาะมันจังบ่นี่เนาะเดี๋ยวผมเอาสาดมาปูให้
มีห้องน้ำบ่นี่ เฮียนมีห้องน้ำบ่นี่
มีมีพี่ของน้ำไหมพี่
เฮียนคนก็สิมีห้องน้ำตัวหัวสร้างทาง
แล้วว่ามันขี่ได้นอกหัวแล้วก็เตะ
อืม
โอ
ออก้ขี่ได้แล้วเตะออกนอกหัวไปเลยนะ
พี่ห้องน้ำ เข้าห้องน้ำก่อนบ่
ฮะ
เอาห้องน้ำก่อนก็ได้เอาเอาเอา
บ่แล้วล่ะเด้
เอาแล้วเราบอกคอยสิไปขี่นะความหมาย
เออ
โอ้ยตายห่าเลยอยากจะเอาหนาผู้อื่นไปขายที่ล่ะ
บ่เอามันก็ได้เขาเร็วเด้
เออ
โอ้
เออเออ
เออคันผู้อื่นไปขายได้เขาเร็วเด้
มามาเอากระเป๋ามาไว้ก่อนนี่
อ่าอ่า
อืม มานี่สิพาเขามาเออสิบอก จุดใดเนี่ย อ่าอัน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 ยกขานี่สิแม่นชักโครก
อ่าอ่า
เออ
ว่าเฮียนมามีหอดสักโคก
เออแต่ว่าอันอันนี้อยู่นี่นี่
เออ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 
สีดก้น
โอ้แนวสีดากตัวนี้
เอออันอันอันกะละมังนั่งอันนั่งอันสมมุตินั่งเด้อ
เออ
สมมุตินั่งลง
เอ้า
เออนั่งลงนั่งลง
มันบ่มีกดอันบุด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 ไหล
บ่บ่
โอ
ขอใส่ขันนี่นี่ขันนี่
้ โอ้ โอเคโอเคโอเครู้เรื่องรู้เรื่องรู้เรื่อง
เออขอใส่ขัน
อ่า
เออ
โอเครู้เรื่อง
ประมาณนี้นะ
สบายมากรู้เรื่อง
ครับผม
โอเคโอเค
ครบเนาะ
ครับผม
เอาเดี๋ยวปิดประตูให้
อ่าเก็บของก่อนเจ้า
ต้องพิษบ่ต้องพิษ
เอาบ่ปิดเลย
เฮ้ยปิดรถ นั่นแหละพักกระตุก
อ่าประมาณนี้ละเออเออ
อ่าโอเคโอเคครับ
นี่เออเอา ยกยกจะหน่อยเด้อ
โอ้
เออ
อ๋อ
โอเค อาจารย์อันกินข้าวกินน้ำสักวันจังไปเนาะ
ไม่
อย่าฝ่าวเด้
ผมฝ่าอยู่เด้
ห่วย
ฝ่าแน่อยู่เพราะว่า
ห่วยกันฝ่าวคือมาแต่หมู่บ้านบุญ
แต่มาส่วนคนแต่บ้านเนี่ยเพิ่นว่าบ่มาบ่มา
โอ้ยเนาะ กินข้าวก่อนหน่อย
ได้ได้ครับได้ได้
เอาอันเดี๋ยวไปเอาเนื้อมาซอยจุกินบ่เนื้อ
ผมบ่ผมบ่กินจุ
เต้
ผมบ่กินดิบแต่ว่าคันเนื้อกินเนื้ออยู่แต่ว่ากินสุกนะครับ
เอาเอา โอ้
ผมบ่กินดิบ
ข้าสันก็สิ เอาอัน มาลวกเอา
ครับได้
ลวกจิ้มเอาเนาะ
ลวกจิ้มได้อยู่
ครับครับได้ครับอาจารย์ เอา เดี๋ยวสาดเอาหยังมาปูก่อนครับ เดี๋ยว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 มันยังคือตั้งห้านทาละทั้งเนี่ย
หมอลำสิมาฉลอง
จะร้องยัง
คือได้ยินว่าอาจารย์ลอยเสียวเมียใหม่
ว้า
อาจารย์ลอยเสียวเมียใหม่
ว้าตัว
แม่นอยู่บ่ล่ะ
จะไหนจะมาเดาเมียไม่บัดเนี่ย
เดี๋ยวเขามาถึงงานอยู่บ่นี่
ตั้งเวทีทาละพี่น้องเอ้ย
ก็รู้ว่ามาถึงวะนี่
แม่นอยู่บ่แม่นงานแม่น
อันนี้งานนั้น งานขึ้นเดือนใหม่
โอ้
เอาบ่
เออมันเป็นงานเอาเมียใหม่
ยก็ว่าเนี่ยเถอะเว้ย
เออสร้างมันเถอะ
โอ้เสียงก็ยัง
มันได้มาแล้วก็เล่นรถ
ขอโทษขอไปเสียงยังบ่มีอยู่
เออมันได้มาแล้วก็เล่นรถ
กินข้าวก่อนครับพี่น้องครับอาจารย์นักดนตรี เอาพระเข่ามาแล้วครับเนี่ย
โอ้เงียนเล่นได้เดี๋ยวนี้
เนี่ยเรียนเออมันสิได้เรียน
มันบ่มีงานจักเทื่อดิ
มันสิได้เรียนอยู่ดอกกินข้าวก่อน
แล้วแล้วเช็คเสียงก่อนเช็คเสียง
เอาเสียงเศร้ากันเศร้ากัน
เอาไม่นี่
อืม
เอามากัน
เดี๋ยวเอาพระเข่าไว้ก่อนเด้อ
กาเอ้ยเออได้แล้วได้แล้ว
เนี่ย แต่ล้วนซีนมาให้ได้จาน
ครับครับผม
กระปิงปลาทูเข้มเนี่ย
วันปิงกบ
มันแต่เศร้าก็เลยเอาซีนละเอาเนื้องัวเฮานี่ละ โอ้ล่มก็มาโอ้ยใบไม้
ใบใหม่กำลังฟิว
ครับผม อาจารย์เพิ่นกำลังสิเฮ็ดไล่สดกินข้าว
แล้วนี่โทรศัพท์ถ่ายคลิปเนี่ยเอาของไผของผมหมดเลย
อ่า
เออของอาจารย์ก็ได้ไม่จังเลยย้ำไง
เอาของผมเป็นบ่
แม่น
บรรยากาศยามมื้อเช้าบ้านน้อยอาจารย์ร้อยพี่น้อง อาจารย์แป๊กกี้
เดี๋ยวผมจะไปเห็นอันนี้เป็น เอ็ม พี สี่ ครับ
มาเยี่ยมมายาม นะครับ
เอาซีเครื่องเลยเดี๋ยวกำลังสิตั้งกล้องให้
นั่น <laughs>
แล้วได้เสียบเข้าไประบอก
ปลาแดกบองว่าจังได๋ก็อาจารย์เดา
ฮะ
ปลาแดกบอง
อ้าวอาจารย์ทักไปหาเราไป
น้ำน้ำปลาร้าบ่
บ่อันปลาแดกบองแล้วว่านั่น
ระหว่างเราสิสร้างประเด็กบอกไอ้เจ้าทักทักไปหาเราไป
นี่บ่ บ่ทันได้ทักแล้ว
อ๋อคุยกันที่แหละผมจะเอาเมื่อน้ำให้เราพอดีอันนี้
ข้อยก็เลยนั่นล่ะก็เลยสิฝากอาจารย์เมื่อนำมานะ
เอาซื้อ
เราเอาอีหลีได้นั่นน่ะถ้าเราเอานั่น
เออ บ่ยากบ่ยากกันซั่น
คุยคุยกันเลย
พอเราสั่งผมแล้วเทื่อนึงผมส่งให้เราแล้ว บัดที่นี่อาจารย์มาจังสิบ่ได้เสียค่าส่งอะนะแม่นบ่ล่ะ
แม่นแม่นแม่นครับแม่น
นี่มันยังอยู่สองปุกเนี่ยผมจะให้เราก่อน นี่ครับนี่ สองกระปุกพอดี ปลาแดกบองครับ ของอาจารย์ดาว เดี๋ยวใส่รถไว้เนาะอาจารย์เนาะ
ครับครับ
ผมยันนั้นลืม ขึ้นรถเมื่อวันสิลืมซะล่ะ เด้อปลาแดกบองเด้อ
ลำแพน
นี่ โอ้ยรถหมอลำมีหลีตัวนี้ <laughs> เสียวแล้วที่พอกินข้าวก้อนหมดเลยนี่ <coughs> หรือทดสอบ
เอาเอาก่อนหรือกินข้าวก่อนได้ไหม
เอาหลดแล้ว
มันสิเย็น
เย็นก่อนได้
มันสิเย็นได้นักกินน่ะ
เจ้าสิกินก่อนบ่ล่ะอาจารย์
ว่าเพิ่นหามาให้กิน
เออแล้วอะไรได้พระเขาอยู่ข้างหลังนั่น
เอาเลยได้เจ้าผมมันเรียบร้อยแล้วดิ
เนี่ย
บ่
ครับ
เออเอาอัดไปเลยเฮาก็นั่งกินข้าวอยู่หลังเราให้เราเล็ดผู้เดียวเรา เออ
มาแล้วคันว่าสีล่ำเด้
ฮะ
มันต้องล่ำน้ำเด้
โอ้จานล่ำแม่นบ่โอ้
แม่น แม่นว่าจะแม่น
เอาล่ำก่อนจังกินก็ได้สัน
เอาล่ำก็ได้
เออ
เอา อาจารย์ของอาจารย์พ่อเราบ่
พอเราได้ของผม
ระบบ
โอ้ยลมคักมาเนี่ย มาแล้วมาแล้วพระเขามาแล้ว <laughs> ได้กองเขามานำ ว่ามันสิไปจ้างหันได้เลย มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้ยมันยังคือตั้ง ตั้งหันห้านทาแล้วทั้งพุ่น อ่าพี่น้องฟังลำบัด
เริ่มพ่นนี่เนาะ
ฟังลำฟังลำ
เราจะเอาลำแพงไก่ฝ่า เกินเกินไก่ฝ่า
ไก่ป่า ที่ไหนวะ
ที่เดียวกันเลยนะที่
เพิ่นสิลำใส่กันซะก่อนจังสิกินข้าว
ที่ลำที่ลำแพนที่ลำแพน
ลำเพื่อนบ่
เอาเดี๋ยวฟังลำก่อนสั่น
โอเค เอาจากก่อนอาจารย์
เอาจะ สามสี่ก่อน
เออ
คลิปหนึ่งนะ
ทำที่ก่อนหลังหาหมองลงเนาะ
อืม
เอาจะคลิปหนึ่งกันมือนี่
เอา
อัดเลยบ่
เอาเลย กล้องไปแล้ว
โอ้กล่องไปแล้ว ยังไปตัดเอาเนาะกันเนาะ
ไม่ได้แล้ว
เอาก่อนสิกินข้าวมาฟังลำก่อน
ฟังเล่ม
ฟังเลย
เงินหน่อยเดียวสิไปซื้อซิเว่น ไม่ก็บ่ได้ ไม่เปิดบ่ เออ ว่างยาไปเลย
โอ้ใส่อันลำโพงคีย์บอร์ดเลย ง่ายง่ายง่ายสุดยอดเลย
เอาเขตมึงไม่แน่จัด
เงินร้อยเดียวสิไปซื้อเซเว่นวันนี้ไหม
<laughs>
ก็ยังบ่คิดบ่อ่านอยู่
เอา
สวัสดีพี่น้องครับสวัสดีพี่น้อง พี่น้อง เอฟ ซี แม็กกี้ฟรีสไตล์ และกับพี่น้อง เอฟ ซี ปริญญาทินขาม วันนี้เขาเดินทางมาบ้านอาจารย์หลอย มันขึ้นเขตอำเภอหยังอาจารย์นี่
เขมราฐครับ
อำเภอเขมราฐเนาะแต่ว่าออกจากเขมราฐมาไกลเติบเลย
ครับ อ่าหมู่บ้านสุดท้ายของเขมราฐ
หมู่บ้านสุดท้ายผมว่าอยู่
ขึ้นชนุมานก็ได้สิบสิบเจ็ดโลแต่นี่ไปชนุมาน
ขึ้น อ่านั่น ติดชนุมาน
ครับ
ผมว่าแล้วอาจารย์เป็นลูกเครื่องแน่นอนเลย
<laughs>
ลูกเครื่องเขมราฐกับชนุมานนี่
ติดชนุมานติดดอนตาล
เออติดตอนตาลพอ เอามาหอดจอดถึงแล้วก็เลยสิเอาก่อนล่ำฝากตอนอาจารย์หลอย ฝากตอนพี่น้องนำบรรยากาศดีดีร่มช่วยๆหนาว
ขอบคุณครับ
ทั้งทีอ่ะฟังลำแพนกันเนาะอาจารย์แม็กเนาะ
ครับผม
อาจารย์แม็กกี้ยิ้มหวานๆเนี่ย
โอ้
เฮ้ยหวานครับ
ล่ำสักวันจะกินข้าว ป้าเขาก็เย็นหมดแล้ว
โอ้ย น้อง ปีนี้ฝนขาดฟ้า น้องขาดฟ้า นำทาผู้ร่วมกันด้าน ดินอีสานเป็นผงให้นาบ่มีน้ำ จากสาวงามไปเมืองฟ้า จากผืนนา ที่แห่งไง คำเอ่ย คำสัญญา ฝากรักไว้ หาเงินใดสิแต่งดอง ย่านหลายเด้ ย่านแต่ทางฝ่ายน้องน้อฝ่ายน้อง มีแฟนใหม่ ซะเลยเตย ถ้าเนเด้อสาวเอ้ยสิอวยขึ้นมาขอน้อง สิอวยคืน มาขอ น้อง
โอ้ย ขอบคุณหลายๆครับพี่น้องครับ
กลับมาเร็ว ไว สัญญาไว้ในหัวใจสองฝ่ายสัญญาไว้ในหัวใจสองฝ่ายจำทั้งน้องและอายบ่ลืมได้สุยามปีนี้น้ำฝนบ่อำนวยปีนี้น้ำฝนบ่อำนวยบอนคนสวยเห็นใจโหหางใจไล่ป่าดินอีสานแห่งเบิดแหงสู่ต่อฟื้นเสียแกงคนมอง